เอาสวยๆพี่น้องจอดเรียงกันเป็นตับเลยเด้อรอคุณปู่ อ่าคุณปู่ ควันเยอะๆทำไมควันมันเยอะแท้ สวัสดีครับชาวยูทูบนี้อยู่กับช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง เปลี่ยนถ่ายหัวฉีดไม่ใช่เปลี่ยนถ่ายหัวฉีดแป๊บทำแป๊บหัวฉีดกลับมาคราวนี้ควันเยอะกว่าเก่าอีกมันเป็นไรไม่รู้ จะทำงานได้อยู่นะเอา ทำไมเสียงแรงแท้ ไป ตะไคร้ไฟไหม้ ไปไปตามคิว ลอกดินบางๆนะพี่น้องลอกปัญหา ใช้ต้นตาลก็ที่เป็นมืออื่นนะพี่น้องเสียวลงต้นมือนี้ไม่ได้ลงหรอกนี่ต้นตาลยืนข้างหลังนี่ ลอกคิว ลอกคิวลม มันเป็นต้นใหญ่ๆโตๆ รอดูอาการคุณปู่มันจะมีอะไรรั่วซึมไหม แล้วตอนที่เห็นอยู่เลยควันควันไหลควันไหลๆเลย พี่แกไม่ได้เป่ากล่องที่เมื่อวานนี่นี่เงินเขาแกคุณว่าไม่ได้เป่าไม่ได้เป่ากล่อง เทไม่ไกลนะพี่น้องนี่นี่ข้างๆต้นตาลนี่แหละที่เทนี่ขึ้นไปนี่ เทใกล้นี่ เอ้ยตัวแม่ โยกหน้าโยกหลังระวังตำกันเด้อ ตาแมวตาแมวร้อยหกห้า แต่ถอยกันไปตาไพ่ ทำไมคุณปู่ฟันเยอะๆแท้คุณปู่ เจ้าคุณปู่ฟันมือปีศาจ ฟันแกอยู่ครบเหมือนเดิมเด้อแหลมแหลม มีสัตว์ประหลาดมาด้วยนะ ถูกใครเหยียบมาไม่รู้ โดนอะไรเหยียบมาไม่รู้นี่พี่น้อง
นั่งฟังกัน
แมงป่องขี้เข็บว่ามีครูปรับขี้เข็บไปใส่บุ
อืมมันคิดนั่งฟังอยู่แล้ว
อืม มีเข็บว่ามีครูปรับมีขี้เข็บพร้อมครูปรับมัน โอ้ควนขึ้นหลายเด็กคุณปู่เป่ากองเด้อ
แจ้งมันเนี่ย เรียน
มันเครื่องซื้อมาแล้วว่าแม่นบ่ ฮะ
ไม่รู้เอา ค่ะ
ควนไหลควนไหลไหลเลย ไหลดำปุ๊บ เนี่ยเวลากดแห้งออกไหล
อืม จ้างสายพานย่านเรามันมันหนักแอร์นั่นเลยมันมีแอร์
อืม เพราะมันหนักหนักเวลาตอนมันกดกับควนมันไหลตอนตอนรถกดตอนนั้น ฟังข้างใน
เอาให้เราเบิ่งนำแหน่เด้อ
อืม
เอาเอาถ่ายไว้เนี่ยให้เราเบิ่ง
งอน
เพราะว่าเราอยู่นี่เนี่ยเราบ่เห็นคือเราบ่เปิดบ่ปิดเลย
ตอนคาร์บปิดเอ็นประตูแล้วหูจักเลยกู ไปบ้านนี้ได้ยังคิวไม่บ่ ตานี้ได้ไป
แล้ว
ได้ไป
อุ้ยได้แล้วเบามากเบามาก
ตาได้หรือเปล่า
มันกาด จะอ่อนจะอ่อน
ไหลๆเลยพี่น้องเด้อ แล้วคุณปู่ต้องเช็คอาการเดี๋ยวลูกพี่แกบอกลูกพี่แก มันเป็นน้ำมันใส่แอร์ก็บ่จักเด้อบ่แต่คู่มือว่าคู่มือบ่มีแอร์มื้อนี้มีแอร์แต่ว่าอาการก็ตามที่เห็นนี่พี่น้อง มาตา ยังไม่พอบ่ มันก็ว่ากินเหม็นใหม่พร้อมเนี่ยมันกินขิวๆออกขิวๆบ่มันกินสลานะ อ่ะ แดงอยู่เด้อ ไฟไฟไหม้จะแรงอยู่เด้อ เหยียบ ต้องเหยียบได้ไม่เหยียบไม่ขึ้นเด้ เออ ดินเรืออะไรเลยพี่น้องมองคุณปู่ง่อยคุณปู่ง่อยลงนี่ลงพี่ลงมันนี่มาคุกนี่ลงมันนี่ ให้หน้าเก่านี่มองแวกนี่ ที่จะว่าตรง ไป ไปตาไป ต้องใส่สโลออกมาดิ อ้าว อ้าวคุณปู่ช่วยหน่อย คุณปู่ช่วยหน่อยคุณปู่ <laughs> คุณปู่ช่วยหน่อยคุณปู่มันเป็นไร มันเข้าสโลไม่ได้บ่ ฮะ มันเข้าไม่ได้บ่เกียร์สโลมันบ่เข้าเตี่ย ฮะ มันบ่เข้าเตี่ย
ซ้ายเสียซ้ายซ้าย
อืม ดันมาหน่อยลูกพี่ ดันช่วยหน่อยลูกพี่เออ โอ้ <laughs> ไปเข้าได้แล้วเด้อ อยู่กุบมนูเลยอยู่ขาดเอ้า เป็นไรอีก เข้าไม่ได้บ่สโลมันนั่น ตัวนี้คือบ่ตัดปลาให้วะ ดินจนคือบ่ตัดปลาให้สีง่ายๆเนี่ยวะ
เออไม่ตัดเครื่องฉีกยากเลย
อืมมันบ่ตัดปลาให้สีง่าย ไม่รู้มันเป็นไร อืม ได้ยังเข้าได้ยัง เริ่มลึกเลยเด้อพี่น้องต้องลงเริ่มลึกลงไปแล้ว เหยียบหน่อย วันดับปึ๊ดเด้อ ไป ร้อยผ่าน ไปใส่คุณปู่มั่งไปใส่ ข้างล่างแล้วบ่ ได้แล้ว
ว่านั่นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวท่านใด
ฮะ ตัวใด
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนผมมาจอดท่านใด
เดี๋ยวดาบ่ได้ให้เตี้ย
บัว มียักเกี่ยวนี่กลาง
สี่สิบเจ็ด สี่หก
ว่าต้นเดียวยักเกี่ยว
ฮะ
ต้นเดียวยักเกี่ยว
อยู่นี่วะ
เออ
เอาจนพ่อ จนเบิดที่ดินหมดละ เอาใครเข้าไปไหมใคร อืม เอาคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะคลิปหน้าเจอกันใหม่คุณทุกคนหาที่อยู่ใหม่ก่อน แต่ควันคนปูนี่เยอะเสียเหลือเกินเด้อ อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ